อย่างสักอย่างในผู้ปกครองเตรียมตัวบ่ตันนะเจ้า ก็มีประกาศมาใหม่ละ เนาะโรงเรียน หลายแห่งก็จะเปิดสอบวันเสาร์อาทิตย์นี้ละวันที่ห้ากับหกเมษายน แล้วก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนที่เปิ้นมีความพร้อมนะถ้าบางโรงเรียนที่เปิ้นอาจจะตึกอาคารบ่พร้อม เปิ้นก็คงจะ แจ้งไปยังอัน ผู้ปกครองของนักเรียนที่จะให้นักเรียนไปสอบเนาะแต่ว่า ตอนเนี้ยกพฐนะเจ้าเปิ้นแจ้งมาว่าก็กำหนดสอบพร้อมกันทั่วประเทศวันที่หนึ่งเออวันที่หนึ่งอ่ะมหนึ่งวันที่ห้ามสี่วันที่หกเมษาเจ้าคือเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะออนจะได้บาน ปิกไปอ่านหนังสือใหม่นะเพราะว่าบางคนก็เตรียมตัวมาเนาะตั้งแต่ปุ่นนะ ก่อนสอบไหลแล้วนะเจ้าเนาะ ก่อนสอบไหลละสอบไฟนอลนี่นะ เดี๋ยวมันจะลืมเลยเล่นปีใหม่มันละลายไปก็ปีใหม่อ่ะ <laughs> อ่ะจะสอบวันที่ห้ากับหกเมษาละออนมหนึ่งวันที่ห้ามสี่วันที่หกแล้วต้องไปดูว่าโรงเรียนของอัน ละออนที่เฮาฮื้อเขาไปสมัครเปิ่นจะกำหนดสอบยังอีกอนนะเจ้าต้องติดตามเนาะแต่โรงเรียนฝากกว้านบอกว่า ว่ามันวันที่ห้านี่ของมหนึ่งนะวันที่หกเมษายนนี่ของมสี่แล้วก็มอบตัววันที่แปดเลยเออเปิดมาปุ๊บนี่มอบตัวเลย หึ เปิ่นสอบแล้วเปิ่นมอบตัวเลยกะ เปิ่นบ่ได้ประกาศผลเลย <laughs> สาวจีว่าเข้าใจ หรือว่าเปิ่นฮับอยู่ละ เนาะว่าละออนเดียวมันน้อยนะเจ้าละออนมันน้อยลงเนาะ ละออนตีจะเรียนหนังสือละออนเกิดใหม่มันน้อยลงนะเจ้าเฮาเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเปิ่นก็เลยจะเป็นจะอี้ก็เออเนาะก็ แจ้งนะเจ้าแจ้งหูแล้วช่วงนี้อยู่ในช่วงของการนั้น เข้าไปตอบ สมโนประชากรและเคหะในแอปทางรัฐ ในมือถือเปิ่นแจ้งนะเจ้าว่าให้เข้าไปตอบในแอปทางรัฐนะ เจ้าหน้าที่เปิ่นบ่ได้ส่งลิงก์ส่งอย่างให้เฮานะเจ้าจนถึงวันที่ยี่สิบเมษายนนี้สาวจีมีเวลาก็จะนั่งเนี่ยกำหนึ่งแต่ว่ายังมีเวลาเตือหันอยู่ หันข้อความที่ทางรัฐแจ้งมาอยู่นะเจ้าถึงยี่สิบเมษายนนั้นท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังวิทยุของสวทพะเยาเจ้า ถ้ามีมือถือนะมีแอปทางรัฐนะมันถึงแจ้งเตือนมานะถ้าถ้าเฮาบอกบ่ฮู้บ่หันนะเจ้าก็เข้าไปที่แอปทางรัฐ ก็ไปตอบกำสมโนประชากรและเคหะบ่ได้ถามมาอย่างที่เป็นแบบ เลิกเด้กอย่างสักอย่างถามเกี่ยวกับตัวเฮาเนี่ยนะเจ้าที่อาจจะเอาไปวางแผนเนาะวางแผนพัฒนาประเทศชาติวางแผนกำลังคนอย่างต่างๆกันต่อไปนะเจ้า เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนถึงสิบเก้ามิถุนาคนติ่มมีมือถือเจ้าหน้าที่คุณมาดีก็จะไปละนะเจ้าไปแอลหาทันละเนาะ มาตีกิจกรรม แบบแบบไปที่กิจกรรมเตือไปที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาเจ้าหรือทสจพะเยาเปิ่นส่งข่าวมา เรื่องของการเจาะน้ำบาดาลหรือใจน้ำบาดาล หน้าแล้งนี่หลายคนบอกโอ้โหน้ำแล้งน้ำแห้งน้ำในห้องเมืองบ่ต้องถามถึงอะนะเมืองไหนที่มีน้ำนี่โอ้โจกดีเนาะ สระไหนที่มีน้ำก็โชคดีไปนะเจ้า ดีว่าเรามีน้ำใจเนาะน้ำกว้านยังไม่แห้งอีกนะเพราะว่าน้ำประปาก็ใจน้ำจากกว้านเนี่ย ตามการประปาเขาบ่ได้มี ตีเก็บน้ำเป็นของตัวเองนะเจ้าเขาก็ยังใจประโยชน์ของอันของหน้ามูอยู่นะ มีหลายคนโคตรสาวจีนะเจ้า ไปว่าเฮ้ยประปา <laughs> ไม่ได้ว่า คือการประปาทุกตีเปิ้นจะมีคลองของเปิ้นเนาะมีคลองมีตีเก็บน้ำเป็นเหมือนเขื่อนเหมือนอ่างนี่นะแต่ประปาบ้านเฮาอ่ะมาใจน้ำของกว้านนะเจ้าใจน้ำหน้ามูนะ เนาะมันเป็นเรื่องที่ มันจะควรจะนะสาวจีก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นเปิ้นทำ ซี เอส อาร์ ก่อนนะเจ้า ว่าเอาเอาสิ่งที่ได้มาตอบแทนสังคมของพอเก็บน้ำกับ ใจน้ำกับเก็บมาตรฐานเนี่ย <laughs> เหมือนกับพี่น้องอันลำปางสมัยก่อนสาวจีอยู่ลำปางนะ อ่าถ่านหินลิกไนเนาะที่เปิ้นเผากันที่แม่เมาะคนลำปางเคยเรียกร้องว่าคนลำปางใจไฟถูกกว่าที่อื่นก็อีนะพอเฮา เอ่อคนลำปางบอกว่าเอาเสียพื้นที่ไปแล้วก็ปล่อยให้เฮาดมสารพิษไปอย่างประมาณนั้นเนาะก็ เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเจ้าอ่ะกลับมาที่เรื่องของเจาะน้ำบาดาล กฎหมายกำหนดให้คนที่จะใจน้ำหรือเจาะน้ำบาดาล ที่เลิกเกินกว่าสิบห้าเมตรจากผิวดินเนี่ยต้องไปขออนุญาต ซึ่งสถานที่ขออนุญาตถ้าเป็นกรุงเทพจะอยู่ที่สำนักควบคุมกิจการน้ำบาดาลกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะเจ้า ต่างจังหวัดยกเว้นสามจังหวัด นะต่างจังหวัดยกเว้นสามจังหวัดที่ยกเว้นคือเชียงใหม่โคราชขอนแก่นอันนั้นสามจังหวัดนี้ไปติดต่อที่อบตเทศบาล ที่เขาจะไปขอเจาะหรือใจน้ำบาดาลแต่ถ้าเป็นที่เหลือ ไปที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนั้นๆเจ้า นะไปที่หั่นนะยกเว้นเชียงใหม่โคราชขอนแก่นอันนี้เปิ้นเปิ้นไปขออนุญาตที่เทศบาลหรืออบตได้เลยนะเจ้าถ้าบ่ขออนุญาตมีความผิดก็อีนะ ถ้าบ่ขออนุญาตนี่เจ้าเปิ้นบอกนี่มีความผิดตามกฎหมายตัวหนังสืออาจจะปิ้นน้อยหนึ่งเพราะว่าเราดูหนังตั้งใจกล้องหน้านะเจ้า ถ้าบ่ขออนุญาตหรือแอบเจาะจะมีโทษ จำคุก บ่เกินหกเดือนปรับบ่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเจ้า นี่นะ เนี่ย ใช่แอบขุดเจาะน้ำบาดาล ผิดกฎหมายแต่ถ้าบ่ถึงก็บ่เป็นหยังเนาะมันบ่ลึกนะเจ้ามันแบบมีผลอะไรอย่างหนักเนาะกับเกี่ยวกับดินกับน้ำใต้ดินอะไรอย่างทั้งหลายนะเจ้าแต่คนที่อยู่กรุงเทพมันต้องกึดกันหน่อยหนึ่งจะเจ้าอะไรอย่างนี้นะเนาะเพราะตั้งแต่แผ่นดินไหวมานี่หลายคนบอกโอ้โหจากที่เคยแบบชอบอยากจะอยู่คอนโดสูงๆเห็นวิวเห็นอย่างบรรยากาศสวยๆนะเจ้ามันเป็นการผ่อนคลายที่ไหนได้หลายคนบอกบ่เคยขึ้นแล้วกว่า กว่าเจ้าโอ้ยมันซอยมันสั่นเนาะกว่า เทศบาลเมืองพะเยานะเจ้าได้กองสาธารณสุขออก ฮือบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับหมาแมวสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมของพี่น้องอยู่ในเขตเทศบาลเจ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ยี่สิบเก้าเมษายน ในเขตเทศบาลเมืองพะเยาจะปฏิบัติงานเนาะ หมายถึงพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองพะเยาปฏิบัติงานก่อนตอนนะเจ้า ก่อนตอนของทุกวันน่ะเก้าโมงถึงถึงถึงเที่ยงอะนะเจ้ายนยวนเก้าโมงถึงเที่ยง วันนี้ไปที่ชุมชนร่มโพทองเจ้าคือบริการที่ข้างศาลเจ้าป่อข้อมือเล็ก วันผูกวันที่สามเจ้า ไปที่ชุมชนวัดป่าลานคำที่ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนวัดป่าลานคำ วันที่สี่วันศุกร์นะเจ้าไปที่ชุมชนวัดอินฐานที่วัดเลย ข้ามไปวันที่แปดเจ้า วันที่แปดวันอังคารหน้าเนาะ ไปที่วัดภูมินทร์ที่ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนวัดภูมินทร์หลังวัดนั่นนะเจ้า วันที่เก้าชุมชนตาวังควายที่ศาลาเนกประสงค์ชุมชนนะเลี้ยวไปก็เจอละเนาะขวามือหันมีควาย ควายแดงหรือควายสีอย่างนะ <laughs> เป็นอนุสรณ์อนุสาวรีย์อยู่ที่หันน่ะชุมชนตาวังควายนะเจ้า แล้วก็แฮมตีชุมชนวัดเมืองชุมเจ้าวันที่เก้านะ ที่วัดเหมือนกันเนาะวัดเมืองชุมเหมือนกัน ไปที่วันที่เสาสองเจ้าเสาสองเมษาข้ามปีใหม่ไป ชุมชนวัดศรีจอมเรืองนะไปที่วัดนะเจ้าและแฮมตีชุมชนวัดลีเจ้าชุมชนวัดลีเจอกันที่ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนวัดลี วันที่เสาสามเมษาชุมชนวัดสูงนะเจ้าคนเมืองเฮาโหและวัดสูง ถ้าจื่อแต่เปิ้นกะวัดศรีอุโมงค์คำไปที่วัดเลยนะเจ้า วันที่เสาสี่เมษาชุมชนวัดหัวควงแก้วเจ้าที่ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนวัดหัวควงแก้ว แล้วก็ชุมชนวัดราชคฤห์ ที่วัดท่านเลยนะเจ้า วันที่เสาห้าเมษาชุมชนวัดชัยอาวาสเจ้าไปที่วัดแล้วก็ชุมชนวัดหลวงราชสันฐานกติวัดเหมือนกัน เสาแปดเมษาชุมชนวัดบุญยืนอ่าไปจอมกันที่วัดอุ้มน้องหมาน้องแมวไปท่านเลยนะเจ้าและ อันนี้เสาสามเมษา เออเดี๋ยวกันเนอะ เสาแปดแล้วก็เสาสามเมษาวัดศรีคมคำ วัดพระเจ้าตนหลวงตกลงเสาเก้าหรือเสาสามนี่สาวจีบันแน่ใจนี่ เดี๋ยวกันต้องไปตรวจสอบกำหนึ่งนะเจ้าเนาะเปิดเขียนปิดท้ายเสาสามเมษาชุมชนวัดศรีคมคำสาวจีบันแน่ใจ เดี๋ยวไปตรวจสอบกันเนาะก็อุ้มน้องหมาน้องแมวนะไป อันรับบริการกันได้นะเจ้าเนาะวันนี้เราใจเวลาหนักนะนี่นะ อ้าวช่วงนี้เป็นสัปดาห์การให้บริการประชาชนหนึ่งในวันข้าราชการพลเรือนขอเชิญผู้ว่างงานผู้ที่ต้องการเปลี่ยนงานสมัครงานนะเจ้าวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเมษายนที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยาเปิ่นมีกิจกรรมนะ แต่ว่าเนาะเปิ่นรับสมัครไปแล้วโดยบริษัท อ่าไรทันเนลลิ่งวันนี้เจ้าบริษัทสยามโกลบอลเฮาส์จำกัดสาขาพะเยาจะมารับสมัคร นั่นก็ วันที่สามเมษายนบริษัท ซี พี นะเจ้าของห้างแมคโครโลตัสเนี่ยวันที่สี่เมษายนห้างหุ้นส่วนจำกัดเจริญพันธ์วันที่ห้าเมษายนบริษัทอิซูซุลำปางจำกัด อ่าเปิ่นจะจัดบริการที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยาตลอดทั้งวันนะเจ้า และมีการสาธิตอาชีพอิสระโดยกิจกรรมการหับขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงานแนะแนวอาชีพทดสอบความพร้อมความถนัดด้านอาชีพต่างๆที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยาเจ้า มาประกาศรับสมัครงานนี่น้อยหนึ่งบริษัทไร่ทันเน็ตเน็ตลิงนี่นะรับสมัครกรรมกรรับสมัครพนักงานขับรถบริการขับรถแบ็คโฮขับรถสิบล้อขับรถเหียบใจก็รับสมัครด่วนนะเจ้านี่เปิ้นว่าอันโครงการก่อสร้างทางรถไฟเนี่ยตั้งกู่สายเด่นใจเจียงไฮ้เจียงของสัญญาที่สองงานอุโมงค์จังหวัดพะเยายังคงรับเพิ่มเติมอยู่นะ เนาะสมัครกันได้ตีอัน ไปติดสอบถามที่สำนักงานจัดหางานก็ได้นะเจ้าหรือสอบถามศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้าน้องโมเมเจ้าหรือน้องน้องเมบ่ได้ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด เก้าฟังบัตตันโทรไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยาเจ้าเอาละเวลาจะหมดแล้วในไหลหลังมาติ๊กๆปีใหม่นี่มาแอลพะเยาเนอมีกิจกรรมมีงานเยอะแยะให้เราได้ม่วนได้งานกันเจ้าเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการข่าวเมืองไงเจ้า
ข่าวเมื่องายควายควายแปดโมงเจ้า สวทพะเยา เก้าสิบห้าจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ช่วง ดีเจฝากข่าว
ดีเจฝากข่าวเจ้าขอเข้ามาดูอัน น้ำกันก่อนเนาะโครงการชลประทานพะเยานะเจ้าโดยสำนักงานชลประทานที่สองแจ้งข่าวมา ปริมาณน้ำตอนนี้น้ำในอ่างเก็บน้ำแม่ต่ำเจ้าเหลือน้ำอยู่ที่ยี่สิบหกล้านเองนะจากความจุสี่สิบเอ็ดล้านคิดเป็น หกสิบสามจุดศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีการระบายออกที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างแม่ปื้มนะเจ้าตอนนี้มีน้ำเหลืออยู่ที่ยี่สิบเอ็ดล้านคิดเป็น สี่สิบสองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ จากความจุห้าสิบล้านนะ ระบายออกไปที่ ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้า ส่วนอ่างแม่ใจนะเจ้าน้ำเกือบเต็มอ่างบ่ได้มีการระบายออกนะเกือบเต็มสามล้านนะเจ้าคิดเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่างเก็บน้ำน้ำจุนเหมือนกันนะเจ้ามีน้ำเกือบเต็มอ่างเหมือนกันเนาะแปดล้านปลายนะเจ้า เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สองอ่างนี่เปิ้นบ่ได้มีการระบายออกนะมันจะแห้งไปไปตามธรรมชาติเนาะส่วนกว้านพะเยาเจ้าตอนนี้นะใครจะ ปลูกอะไรอย่างที่จะขอใจน้ำกว้านนี่อาจจะบ่ได้ละเพราะน้ำเหลือแค่ยี่สิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้านจากความจุจริงๆเต็มแต่แต่ในห้าสิบห้าล้านนะคิดเป็น สี่สิบห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ หนองเล็งทรายเจ้า หนองเล็งทราย มีน้ำอยู่ที่สิบสามล้านนะคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากความจุจริงๆเนี่ยสาวสองล้านเจ้า นี่แต่ละตีนี้น้ำเหลือน้อยละ เนาะ ก็ช่วยกันประหยัดน้ำจะวางแผนการใช้น้ำให้ดีเนาะ เราจะได้มีน้ำใจไว้เมินๆเองนะเจ้าขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง YouTube ช่องphukam เจ้าตอนนี้สาวจีทางวิทยุสวทพะเยา เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์รายการข่าวเมืองงายเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เจ้าเวลา แปดโมงถึงเก้าโมงเนาะเราก็เอาข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในพื้นที่พ่องข่าวสารนโยบายรัฐบาลพ่องนะเจ้าเอามารายงานให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้ ได้ทั่วถึงกันเนาะ แล้วก็ข่าวของจังหวัดพะเยาเจ้าท่านผู้ว่าท่านโยธาหลายๆท่านนะเจ้าก็นำทีมกันไปเพื่อที่จะไปตรวจสอบ สถานที่ราชการต่างๆวัดวาอารามเนาะที่อัน อ่ามีกิติพ่องที่ เจอกับเรื่องของผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะเจ้าก็ท่านผู้ว่าก็นำทีมไปเนาะไปตรวจสอบวันนั้นไปตรวจสอบโรงพยาบาล พะเยาโรงพยาบาลแม่ใจอย่างนี้นะเจ้าแล้ววันนั้นก็ไปตรวจสอบวัดพระเจ้าตนหลวงเนาะ ก็เจอรอยร้าวอยู่นะเจ้าที่ตัวอาคารยังโรงพยาบาลแม่ใจอ่ะ เจอรอยร้าวที่ตัวอาคารสองจุดเนาะ เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยบ่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวอาคารแต่อย่างใดท่านผู้ว่าก็ได้ให้ตังโยธาธิการในสำรวจความเสียหายและก็ถ้าอันนี้ก็ซ่อมเหียเนาะเพื่อบ่ให้เกิดผลกระทบต่อการให้บริการพี่น้องประชาชนผู้ป่วยที่มารับบริการนั่นเองนะเจ้า แล้วก็จากนั้นก็มาที่วัดพระเจ้าตนหลวงเจ้าวัดศรีโคมคำพระอารามหลวงมาดูว่าอัน พระเจ้าตนหลวงเขาเนี่ย เป็นจะได้พ่องนะเจ้ามีรอยแตกร้าวกออีเนาะ ยังแค่น้อยเจ้าเห็น พระพุทธรูปหลายจังหวัดได้รับผลกระทบจาก อันแผ่นดินไหวเนาะน้อยเดียว ตีหัวเข่าเจ้า หัวเข่าของพระเจ้าตนหลวง เนาะแล้วก็แถวแถวบันไดนาคนะเจ้าของพระธาตุจอมตองแหมน้อยหนึ่งพบรอยร้าวหันน้อยหนึ่ง แล้วก็อันยังแหมเอ่อ ที่ว่าพระเจ้าตนหลวงนี่บ่ได้ส่งผลกระทบต่อองค์พระแต่อย่างใดนะนิ้วเดียวนะป้ออย่าบ่หันเปิ้นว่าขนาดเต่าเส้นเส้นผมเนี่ยโอ้ยนิ้วเดียวเนาะพอเด้อเอายกมายังบ่หันแต่มันอาจจะเนี่ย เนาะก็บ่ได้เปิ้นก็แจ้งให้กรมศิลปากรบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วนะเจ้า แล้วอันนี้แหมศาลาลายเนาะศาลาลายเสาศาลาลายพระธาตุจอมตองเจ้า ตัดตีหน้าเลยในเฮาเข้าไปสมมติเฮาเดินเข้าไปที่พระธาตุอยู่ขวามือนะเจ้านะมันมีประตูหลายประตูก็มาถ้าตีหิมประตูว่าอ่ะเนาะเปิ้นว่าอยู่เอียงสัก สามสี่ ต้นนะเจ้า เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างเป็นโครงไม้เนี่ย นะบ่บ่ได้ส่งผลหยังกะเอามาแก้ไขปรับปรุงมา อย่างให้มันเรียบร้อยเหียจะได้บ่บ่เกิดผลกระทบอย่างประมาณนี้แล้วก็เจอแผ่นทองจังโกที่หุ้มองค์เจดีย์นะเจ้าย่นเสียรูปหนึ่งแผ่นจะเข้าไปเข้าไปตรวจสอบเพราะเป็นเจดีย์ที่ก่อด้วยอิฐหุ้มทองจังโกเนาะแจ้งให้กรมศิลป์ได้ฮู้แล้วนะเจ้าให้เปิ่นมาปฏิสังขรณ์กันต่อไปเจ้า อ่า แล้วที่ไหนแหม เอ่อมอพะเยาเจ้ามหาวิทยาลัยพะเยา ได้ส่งทีมออกสำรวจห้าทีมตามสถานศึกษาต่างๆเบื้องต้นมีข้อมูลว่าโรงเรียนบ้านน้ำจุนมีรอยร้าวที่เสาเสาต้นเนาะมอพะเยาจะแบ่งทีมเข้าไปสำรวจเช่นกันนะเจ้าเนาะถ้าที่ไหนที่เห็นว่าอ่าบ่ค่อยปลอดภัยนะเจ้าโรงเรียนหน่วยงานราชการต่างๆก็แจ้งเนาะแจ้งไปที่แอปทัฟฟี่ฟองดูได้นะเจ้าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบกันต่อไปเนาะเปิ้นว่าขอให้รีบเร่งสำรวจอาคารสาธารณะทุกแห่งโดยละเอียดนะเจ้าขอให้นายอำเภอแจ้งที่ประชุมหัวหน้าส่วนปหลวงกำนันฮู้แล้วก็เร่งดำเนินการโดยเฉพาะโครงสร้างอาคารสาธารณะที่มีรอยร้าวเพราะมีพี่น้องประชาชนเข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนนักนั่นเองเจ้า ปีใหม่นะเจ้าปีใหม่เมืองเนาะ เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ตะวาได้มีการแถลงข่าวกันตี ศาลากลางนะเจ้าสวทพะเยาก็ไปไล่ ไล่บรรยากาศเนาะไล่กิจกรรมการแถลงข่าวแต่ว่ามีผอ.เจินนะเจ้าผอ.สวทพะเยาเป็นพิธีกรดำเนินรายการโอ้โหเอาพิธีกรมืออาชีพนะ จื่อดังมาจากเจียงใหม่เลยนะเจ้ามาเป็นพิธีกรดำเนินรายการเจ้า ท่านผู้ว่าบอกว่าก็ได้รับเงินสนับสนุนจากภาค เอกชนเนาะสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมเล่นเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์นะเจ้า ต่อด้วยงานแอตแลนติกพะเยาสงกรานต์เฟสติวัล นะชาวพะเยาก็จะมีกิจกรรมร่วมกันยากหลากหลายดังนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบหกเมษายนเลยนะเจ้ามีกิจกรรมทุกวันดอก โอ้ท่านผู้ฟังเจ้าถ้าท่านมาแอลพะเยานี่นะ มาอยู่นี่สักอาทิตย์หนึ่งนี่ม่วนกันถึงวันนะนะเจ้าแปดถึงสิบหกเมษายนเนาะจะได้มีกิจกรรม แปดถึงสิบสองมิถุนาก็จะมีกิจกรรมแฮมนะเจ้าเอาถึงเมษายนนี่ก่อน <laughs> เมษายนนี่ก่อนนะเจ้า สงกรานต์เนาะจัดกันตีอัน เอ่อเปิ้นจะมีอย่างก็เอ่อกิจกรรมสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยตีหลังเทศบาลเนี่ยนะเจ้าสนามหลังเทศบาลเนาะมีการแข่งขันตกปลาชะโดนะเจ้าแล้วก็เอาปลาชะโดตีได้เนี่ย เอามาจังแล้วมีน้ำมีน้ำหนักต่อได้ได้สตังค์หมออันนี้นะเจ้าโอ้มันจะว่าน้ำหนักห้าหมื่นก็ได้ห้าหมื่นมันจะมีน้ำหนักต่อได้จะได้คว้ารางวัลชนะเลิศอย่างนี้นะเงินเงินรางวัลเยอะนะเจ้าใครที่บ่เคยหันปลาชะโดกว้านตัวเต่าโอ้เต่าละอ่อนน้อยก็มีนะแต่มูฟังเจ้าละอ่อนน้อยที่เขาอุ้มอ่ะยังตัว น้อยกว่าปลาชะโดบางตัวกันนะต้องเอาขึ้นจากกว้านเพราะว่าปลามันเป็นปลากินเนื้อมันจะกินปลาที่เขาปล่อยเนี่ยเวลามีงานกุศลงานอย่างเขาปล่อยปลาลงกว้านปลาชะโดอ้าปากรอเลยมาเลยมาเลยว่ายเข้ามาในปากมันนะบางเตือก็เจอปลาในกว้านเหลือเกิงตัวก็มีปลาชะโดมันไหลครบจ้ะนะโอ้อินดูเนาะอินดูดังนั้นไข่บ่ฮู้เป็นคนแรกที่เอาปลาชะโดมาปล่อยนะอันนั้นเขาต้องฟังเอารีบเอาขึ้นจากกว้านเฮ้อเวลามีกิจกรรมต้องมีกิจกรรมอีแล้วนะจ๊ะเอาปลาชะโดขึ้นเนาะแล้วก็เอาปลาชะโดมาทำเมนูประกอบอาหารชิงรางวัลสูงสุด ห้าหมื่น บาทนี่เห็นก็และมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่สนามหลังเทศบาลมีคอนเสิร์ตด้วยนะเจ้าเนาะคอนเสิร์ตของตูดารณีตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป ไปอยู่จะได้ในเที่ยงเนี่ย <laughs> ต้องแปลงโดมใหญ่ๆนะมันฮ้อนนะเอาคนเฒ่ามานี่นะเนาะเดี๋ยวเปิ้นจะเป็นลมเนาะ เนี่ยเปิ้นว่าเชิญชวนผู้สูงอายุเก้าอำเภอมาร่วมกิจกรรมส่วนงานแอตแลนติกนี่โอ้ นี่วัยรุ่นนะเจ้าแอตแลนติกพะเยาสงกรานต์เฟสติวัลมีศิลปินอย่างเช่นใบเตยอาสยามปอกปองกูลนะเจ้า อ่าทูพีอีเนาะแล้วก็มีอุโมงค์น้ำยาวห้าสิบเมตรและกิจกรรมอื่นๆนี่ม่วนงันกันแน่นอนนะเจ้าในส่วนของทางงานวัฒนธรรมจังหวัดแต่ว่าก็โอ้ว่ากิจกรรมภายในงานก็มีนอกจากรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุแล้วก็ จะมาครับสะล่อซอสึงอังกะลุงฟ้อนนะเจ้าของวันที่สิบสองนี่นะมีสงน้ำพระพุทธรูปตัวอย่างตัวเจ้าเยอะแยะเนาะเยอะแยะนะสำหรับกิจกรรมวันเตียนเขาจะมี การอัน จัดเย็นถั่วลามหาสงกรานต์และที่สำคัญมีกีฬาฟุตบอลด้วยนะฟุตบอลเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเจ้า รางวัลทีมที่ชนะเลิศอ่ะมีทั้งหมดสิบเอ็ดทีมกันนะ สิบทีมจากเก้าอำเภออำเภอเมืองพะเยาสองทีมนะเจ้าแต่ต้องเป็นเยาวชนจากอำเภอนั้นๆต่ออันอีนะ การแข่งขันจะอยู่ในรอบคัดเลือกวันที่แปดถึงสิบเมษายนชิงชนะเลิศวันที่สิบสองเมษายนเจ้า นี่ เนาะและมีกิจกรรมเปตองก่อนนะเดี๋ยวกันเห็นแวบๆเหมือนกันเนาะ มีไหนเห็นล่ะ อ่าเวลาบอกป้อเนาะเจ้าตาก็พอนาฬิกาไป <laughs> รายงานข่าวไปอย่างไป อ่าแล้วมีวันที่สิบสี่ถึงสิบหกเมษายนจะมีคาราวานอีซูซุแห่งประมาณร้อยคนเดินทางเข้ามาในจังหวัดพะเยาเจ้านี่ขอเชิญผู้ประกอบการสร้างบรรยากาศเมืองล้านนาประดับตกแต่งร้านเปิดเพลงกำเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวเจ้า แปดโมงห้าสิบเก้านาทีละเนี่ยอย่างบัดตันนะเจ้าขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube ช่อง phukam เจ้าสวัสดีคุณยายนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ทำไมต้องบอกเทียบเวลาแปดโมงด้วยนะคือเปิ่นไทยทอดตัง YouTube นี่บ่ได้เฮาบ่ได้ไทยทอดแบบออกอากาศตลอด ออก YouTube ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเฮาจะถ่ายทอดเฉพาะช่วงข่าวแต่อันนะเจ้าถ้าอยากจะฮู้ว่าจะเทียบเวลาแปดโมงหรือจะเทียบสิบแปดนาฬิกาท่านต้องไปฟังวิทยุหรือวิทยุออนไลน์นะ YouTube เนี่ยเราไม่ได้ถ่ายทอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราจะถ่ายทอดบางช่วง โดยเฉพาะช่วงข่าว เพลงเราก็ไม่ได้ถ่ายทอดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เนาะ ก็แจ้งให้ฮู้นะเจ้า มีคนตักตะวันละอันอย่างจะได้ได้ถ่ายทอด ฮับสัญญาณข่าวแปดโมงก็ว่าเข้าใจนะเจ้านี่ คุณพรหมลักษณ์นี่ก็ถามแฮมล่าสวัสดีคุณยายคงจะเทียบแปดโมงแล้วเนาะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับ ชื่อเป็นแบบนี้ใช่ไหม คุณพรหมลักษณ์ ตอนนี้ที่คุณอยู่นี่ อยู่ประเทศไทยก็ <laughs> ตอนนี้มันจะเก้าโมงเก้าโมงตรงแล้วเดี๋ยวนี้นะ จะได้มาถามว่าไทยทอดแปดโมงให้สาวจีบ่เข้าใจนะเจ้า อ่ะ เก้าโมงละลากันไปก่อนเนาะ ขอบคุณจ้าที่ติดตามรับชม เวลาหมดแล้วนะเจ้าไปกันก่อนนะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะ ชั่วโมงต่อไปก็จะไล่เหมือนกันนะเจ้า บ่ได้ลืมเข้ามาชมแหมเนอ ขอบคุณ สวัสดีเจ้า
พระมิ่งขวัญ จรรโลง